กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการเข็มขัดสั้นวันอาทิตย์เนี่ยโอเค มันจะเป็นยังไงไปโอ้โอ้โอเคอ้าว acting อย่างเงี้ยเธอไม่โดนอะไรหรอกแม้มันเป็นเงา ข้างนอกมันหนาวนะทำไมล่ะ ข้างในมันอันตรายแต่ข้างนอกมันหนาวใช่ไหม
А ну повернись ко мне. Контесситу покажи.
อืม อืม <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าไม่ใช่ มันไม่มีเด็ก ไม่งั้นมันก็ไม่มีอะไร มันเป็นแค่ผ้านี่ครับ แต่เปิดออกมา แง้ว น้องแมวนั่นเอง easy enough ง่ายพอยัง
Three clap press ups and the boys give me a million followers. Say no more. I can do that.
เฮ้ย เฮ้ย ผมขนาดมีครบผมยังทำไม่ได้นะครับ ก็คือยันขึ้นไปให้ตัวลอยแล้วก็ตบมือ respect นะครับ อันนี้สุดยอด please don't touch the tree กรุณาอย่าจับต้นไม้ Run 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 run
No food, pets, bikes, rollerblades.
อืม
Hmm.
<laughs> เขาบอกว่าห้ามอาหาร ห้ามจักรยาน ห้ามสเก็ต ห้ามสัตว์เลี้ยง คุณยายกูเอามาครบอะ <laughs> มันเข็มขัดสั้นตรงไหนวะ มันเตรียมกันชัดๆ ขยะกับแพนด้า ทำไมเหรออือฮะอย่าบอกว่า อย่าบอกว่า ไม่ใช่แพนด้านะครับ และคูณแหมอืมฮึโอ้โหกูตกใจหมดเลย โอ้ my god ตกใจหมดเลยโถ่เอ้ย อืม แล้วไง สเก็ตลงน้ำ แล้วได้ปลา เข็มขัดสั้นจริงๆนะครับอันนี้ อืม อ๋อ โอเค อือฮึเอาผ้ามาแขวนต่อๆกันนะครับ แล้วให้ได้รูป ให้ได้ภาพออกมาแบบนี้ อันนี้ออกจากเนฟเน็กเดอะปีปกิ้งเลเวลมากกว่านะ นี่มันยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งชัดๆนะครับมันมันไม่ค่อย unexpected นะ อ่ะ เขาบอกว่าเป็นปีศาจล็อกเนสนะครับ ในนุ่นไดโนเสาร์อ่ะ แต่จริงหรือเปล่า โอเค มูส เออ จะว่าไป คลิปก่อนๆ รู้สึกว่ากวางมูสมันจะตัวใหญ่เท่าช้างเลยนะ อืมอืมอืมเออ เมียหนึ่งแม่งวิ่งวิ่งบนผิวน้ำได้ด้วย แต่เขามาเฉลยว่าน้ำมันตื้นนี่ครับแต่ ท่านผู้ชมคิดยังไงใครรู้คอมเมนต์ <laughs> อืมฮึ ฮึบ โอเค มีสโลว์ เยี่ยมเนี่ยผมก็นึกว่าจะเอาสเก็ตขึ้นไปสไลด์แล้วก็จะมีอะไรเกิดขึ้น อืม ดีใช้รองเท้า อืม อืม <laughs> แล้วหายไปทั้งหัวเลยนะ เออ เอา งับ โอเค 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 โอเค
Balancing game.
อ่า
Uh, look, come on, come on, come on, mate.
เกม balance นะครับ
You can do it. Look, a balancing game you can easily do, please.
balancing game อ่าฮะ
I will never ask you to do a video ever again, please. Come on.
อ่าอ่า
Come on!
ผู้หญิงไม่ อยาก
Sean, look at the camera. I need your elbows in,
อ่า
hands up like this.
อ่าฮะ ให้ทำแบบนี้
Cross horse, look, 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 look.
โอ เคผมเริ่มจะเก็ต
Can you balance this little ton?
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
Oh. Sean, all you got to do is balance a plate.
อ่า
Right, so this plate
อ่า
has some cream.
อ่า โอเค
Cream on the plate.
ผมรู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
You have to balance that. You get nervous.
Why is the cream?
Just don't get too nervous.
อ่าฮะ เปลี่ยงเรียบร้อยนะครับ ใครคิดทันบ้างเนี่ยผมคิดออกตั้งแต่เขาเอาขวดน้ำมาวางไว้แล้ว มันต้องอัดหน้าตัวเองไม่งั้นก็ต้องมีอะไรนี่แหละมาใส่หน้านะครับ <laughs>
Okay, carbonated beverage. Tell me when you're ready.
We're ready.
A uh, cola carbonated beverage here at two and a half atmospheres, somewhere deep below the sea. This you should never try at home. Shaking up your Coke, because you know what's bound to happen when you take your Coke and you open it up and it sprays all over the room. Didn't happen.
ไม่มี
Look at that.
ทำไมอ่ะ
That's physics in motion right there. Archimedes' principle or Boyle's law or something like that.
Yeah. Ohm's Law, Pythagoras.
Ah, got a nice little fizz to it.
A plus A squared plus B squared
It's all right.
ทำไมอ่ะ
equals flat Coke.
One of the advantages of living
เฮ้ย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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ผมฟังใหม่ก่อนนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ใครดูคอมเมนต์นะอืมไม่มีเสียง <laughs> โอเค นี่คือธนาคารสเปิร์มนะครับ ประมาณว่าธนาคารน้ำเชื้อ แล้วทำไมผู้หญิงสองคนนี่ถึงมาต่อแถว เพื่อที่จะบริจาคน้ำเชื้อ ไอ้ผู้ชายคัดมาทีหลังนะครับ ก็คงจะถามแบบผมเนี่ย เฮ้ยพวกเธอมาทำไมนี่มันธนาคารน้ำเชื้อ <laughs> ใคร get เนี่ย ผมว่ามีหลายคน get เชื่อไหม จริงๆ อืม
Honey, where is the rake?
What?
อะไรอ่ะ ตาเข่า
What?
I need direct or rec
Oh, I understand what he's doing.
อืม ตา ตานมตูด อะไรวะ
What the hell is she doing?
อะไรอ่ะ
What in the frigging hell was that?
อ่า อันนั้นมันอะไรอ่ะ
I left it behind the bush.
ภาษาอะไรของพวกมึงเนี่ย ฉัน เล็บ เล็บทิศ left it นะครับ behind คือตูด แล้วก็ชี้มาตรงนี้ the bush ก็คือพุ่มไม้ เอ๊ะนี่มันคล้ายๆเหมือนเคยเห็น เคยเห็นมันผ่าน อ่าฮะ มันพยายามจะเอาเข้าไปข้างในบ้านนะครับ อืมอืม เดี๋ยว เหมือนเคยเห็นผ่าน แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้จุดที่ว่ามัน unexpected มันอยู่ตรงไหน ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ไม่รู้สิ จำไม่ได้ โอเค เออ เออ เอาเข้าไป เอออ่า วันนี้จะได้ไหม โอเค โอเคจะได้ไหม อืมแล้วก็มีคนหัวเราะมันแล้วจะเอาไงโอเคโอเค unexpected ตรงนี้นี่เอง เออ อืมมายากลสำหรับทุกคน อ่าฮะ <laughs> พี่เพียน เอ้ยยังชอบ อย่าหาทำเนี่ย เขาบอกว่าเออเป็นมายากลนะครับที่สำหรับทุกคนงั้นหรือ ใครที่ เป่าปากปี๊ดแบบนี้ได้นะครับลองไปทำดู ผมว่ามีวางมวยอ่ะ น่าจะมีต่อยกัน <laughs> แบบนี้ อืม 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 เดี๋ยวไอ้อ๋อดูดดูดเอาไว้อยู่
The L G Compressor Plus with suction Dyson's top-selling D C twenty-nine can't.
โอเคอันนี้แม่ง unexpected จริงตอนแรกผมนึกว่ามันจะ เป็นคลิปแบบว่าทำประชดประชัน ironic นะครับ สุดท้ายแม่งขายเครื่องดูดฝุ่น เยี่ยม โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่นะครับกับเข็มขัดสั้นวันอาทิตย์ได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ แล้วเจอกันใหม่พาหน้าบายสวัสดีครับเย้